ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่เกม Theo Town อีกเช่นเคยนะฮะ ก็นะ ท่านผู้ชมอาจจะสังเกตโอ้โหแหลกแหลกท่านผู้ชมอาจจะสังเกตได้ว่าเมืองผมมันใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็มีกำแพงล้อมรอบด้วย ซึ่งตอนที่ผมเล่นนอกรอบเนี่ย ผมไม่รู้ คือไม่ คือไม่รู้นะอะไรมัน อะไรเป็น อะไรมันโดนใจทำให้ผมต้องสร้างกำแพงนี้ขึ้นมาด้วย <laughs> เออ คือแบบนึกจะสร้างก็สร้างเลยอ่ะ เออ ผมไม่รู้อะไรโดนใจทำให้ผมต้องสร้างกำแพงอันนี้ขึ้นมานะ <laughs> เอ้ยแต่มันก็สวยอยู่ระดับหนึ่งนะ เป็นเมืองที่แบบมีกำแพงล้อมรอบอ่ะ เออ มันก็สวยอยู่นะ เออ สวยอยู่ สวยอยู่ ยกเว้นตรงนี้นะ ตรงนี้แม่งโคตร <laughs> นี่เลย ถือว่าสวยอยู่นะ <laughs> ถือว่าสวยอยู่ คิดซะว่าไว้กันพวก อ่า พายุนะฮะ พายุกับคลื่นสึนามิ <laughs> คิดไว้งั้นนะ คิด คิด คิดไว้อย่างนั้นนะ เออ คิดไว้ คิดไว้แบบนั้นนะ เออ ดีแล้ว <laughs> แบบไว้กันคลื่น พวกคลื่นสึนามิอะไรพวกเนี้ยฮะ เออ กันไว้ เออ จินตนาการ จินตนาการคือสิ่งสำคัญฮะ อย่าลืม <laughs> เกมเนี้ย โอเค ตัวอัดยังอยู่เนาะ <laughs> เมื่อกี้ผมกดอัดไปรอบนึงไง ทีเนี้ยตัวอัดมันดับเฉยเลย <laughs> มันดับอีกแล้วอะ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมา เอาค้างค้าง วันนี้นะครับผมก็จะมาสร้างโซนเกษตรกรนะฮะ ใช่ คือ คือเมืองเรามันต้องมีอาหารบ้างนะฮะ มันต้องมีอาหาร มันต้องมีอาหารเข้าเมืองบ้าง เออ พวกวัตถุดิบอะไรพวกนี้เข้าเมืองบ้างนะฮะ ซึ่งโซนเกษตรกร ซึ่งโซนเกษตร <laughs> ขออภัยฮะ ซึ่งโซนเกษตรกรเนี่ย คือมันจะเล็กหน่อยนะ มันจะเล็กหน่อย เล็กกว่าอุตสาหกรรมหน่อยนะฮะ เออ อุตสาหกรรมนี่ก็เล็กอยู่นะ แต่ก็ โอ้ ไม่เล็กกว่า <laughs> ใหญ่กว่าอุตสาหกรรมอีก ก็แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว เออ โซนเกษตรกรแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วพื้นที่อ่ะ ส่วนตรงบริเวณเนี้ย อ่ะ บริเวณเนี้ยผมจะเว้นไว้ทำอย่างอื่นนะฮะ เออ โอเคฮะ เราก็มาเริ่มสร้างกันเลย ก่อนอื่นนะฮะ เราต้องปู อ่ะ ปู ที่ผมต้องปูเนี่ย ไม่ใช่ฮะ ผมจะเอาพวก อ่า ไอ้พวกอะไรวะ เนี่ย ผมไม่เอา ผมไม่เอาพวกสิ่งก่อสร้างแบบนี้ฮะ เนี่ย ผมไม่เอา ผมไม่เอา ผมไม่เอาฮะ สิ่งก่อสร้างแบบนี้ เนี่ย ผมไม่เอาฮะ ผมจะให้มัน โอ้ ช่างแม่งเลย <laughs> ไว้ทำทีหลังแล้วกัน ปู ใน ในเมื่อปูไม่ได้แล้วก็ทำเองแม่งเลยฮะ โอเคฮะ คือผมกะว่า ไอโซนเนี่ย ไอโซนพวกโรงงาน ไอโซนพวก ไอพวก ไอโซนพวก อ่า โรงข้าวหรือพวก หรืออะไรพวกเนี้ยฮะ ผมจะจัดแยกไว้ดูอยู่ตรงส่วนบริเวณนี้ให้หมดฮะ เออ แต่ ไหนๆมันก็นี่แล้ว เออ ช่างแม่งแล้วกัน เอ้ย ทำใหม่ดีกว่า เออ ทำใหม่ <laughs> ทำใหม่ ทำใหม่ดีกว่า โอ้โห <laughs> ตัวอัดอยู่ใช่ไหม ตัวอัดอยู่เนาะ เมื่อกี้เกิดอาการค้าง โอเคครับ เราต้องทำสวนนะฮะ เออ ซึ่งผมจะจับแยกเนาะ อันนี้คือสวนข้าวสาลีนะฮะ เดี๋ยวผมจะจับ อ่า พวกโรงงานพวกเนี้ย เนี่ย เนี่ย พวกโรงงานพวกเนี้ย แยกไปอีกส่วนหนึ่งนะฮะ เออ มันได้ดูสวยๆหน่อยนะ เออ อ่ะ ได้เวลาวางมั่วๆฮะ ผมว่าอาจจะนานหน่อยนะ <laughs> กว่าจะวางเสร็จก็อีกนานน่ะ มันไม่ได้วางแบบ มันไม่ได้วางเหมือนกับ อ่า พวก พวกอะไรวะ พวก อ่า พวกถนนไงฮะ เออ คือ คือพวกถนนสามารถวางเป็นเส้นตรงได้เลย แต่อันเนี้ยมันต้องค่อยๆสร้างฮะ เหมือนกับพวกตึกเลย โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เว้นนะฮะ ก็ ผมจะใช้ถนน อืม ถนนลูกรังนี่แหละ เออ อืม เออ อย่างน้อยก็สร้างทับได้ไว้ถนนอย่างนี้ เออ ปูไว้ฮะ เป็นการ เป็นเขตแบ่งนะฮะ เออ มา อันนี้ก็จะเป็น อ่า นี่แล้วกัน เออ เขตแบ่ง อืม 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 วางมั่วๆตอนนี้ เออ ผมว่าผมตัดคลิปดีกว่า <laughs> เพราะดูเหมือนว่ามันจะนานนะฮะ นาน นานมากเลยแหละ เออ เออ นั้นข้ามไปตอนช่วงที่ทำเสร็จแล้วกันเนาะ เออ เออ ผมคิดว่าผมควรจะใส่บ้านปะปนกันไปด้วยนะฮะ เออ พวกบ้านอะไรพวกเนี้ย ใส่ปะปนกันไปดีกว่าเนาะ เออ มันก็น่าจะดีอยู่นะ เออ มันก็น่าจะดีอยู่ บ้านที่เราจะใช้ครับเป็นบ้านเวลหนึ่งนะ ก็เป็นบ้านแบบ อ่า ไงดีอะ เป็นบ้านแบบ อ่า ชนบทอะ เออ เอาง่ายๆ บ้านแบบชนบท แต่ก่อนอื่นเราต้องต่อน้ำก่อนฮะ ต่อน้ำก่อนนะ ต่อมั่วๆแหละ <laughs> ต่อมั่วๆแหละ เออ เพราะเราก็ไม่ได้สร้างบ้านเยอะครับ เพราะโซนนี้มันโซนเกษตรกรนะ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับโซนอื่นนะฮะ เอ้ย มี มีดิ เออ ความเกี่ยวข้องคือมี เออ แบบ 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 คือสร้างบ้านน้อยๆอ่ะ เออ มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับโซนบ้านเท่าไหร่นะฮะ เออ จะมีก็มีแค่พวกโซนการค้ากับโซนโรงงาน ไอ้พวกนี้มันต้องการ โอเค แค่นี้จะพอละ โอเคครับ โซนบ้านเนี่ย ผมจะใช้บ้านแบบ แบบมันยังไงดีอะ เป็นบ้านแบบ ราคาถูกๆอะ คือเข้าใจไหมฮะ พวกบ้านเล็กๆอะ อะไรประมาณนั้นอะ อ่า อันนี้บ้านสองหลัง ก็จะมีบ้านแบบสองชั้นปรับปนกันไปนะฮะ เออ เพราะต่างจังหวัดเนี่ยก็มีอยู่นะ เออ ไอ้บ้านแบบนี้ต่างจังหวัดก็มีเหมือนกันฮะ <laughs> แต่บ้านผมมีเยอะมากเลย <laughs> นะ มาไฟฟ้า โอ้ไฟฟ้ามาได้เว้ยเฮ้ย เออ ถือว่าดี อืม อยากตั้งกังหันลมมากเลย เอา โอเค ตั้งดีกว่า ตั้งดีกว่า มา เว้นทีละสองเนาะ มันจะได้ดูแบบ ดูดีขึ้นมาหน่อย เพราะว่าใบพัดอาจจะไม่ ใบพัดมัน มันจะไม่ชนกันนะ เออ เพราะถ้าตั้งใกล้เกินใบพัดมันจะดู มันจะดูเหมือนชนกันนะฮะ ก็ มันก็จะไม่สวยเนาะ เออ มันก็จะไม่สวยเท่าไหร่ โอเค โอเค ประมาณนี้ก็พอแล้วฮะ เออ กังหันลมประมาณนี้ก็พอแล้ว เออ ให้กำลังไฟฟ้าที่นี่นะฮะ โซนบ้านก็อยู่ปรับปรุงกันไปเนาะ อืม อืม อ่า บ้าน โอเค ตกแต่งบ้านหน่อย ให้ดีใส่บ้าน ไม่ใช่ตกแต่ง ตกแต่งบ้านแก้ดิ อันนี้อพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์เราไม่ใส่ฮะ เป็นโซน เป็นโซน ไอ้นี่ฮะ โซน เขาเรียกว่าอะไรดีอะ โซน เดี๋ยวนะ ตัวอัดอยู่ใช่ไหม ต้องคอยเช็คฮะ แม่งตัวอัดหลุดไปแล้วรอบนึง อะไรอะตรงนี้ เอ้า อะไรเนี่ย โอ้โห ตำรวจ โซนสีแดงด้วยนะ พื้นที่สีแดงด้วย แต่ตำรวจอยู่ใกล้นะ ตำรวจอยู่ใกล้อยู่ โอเคครับ ตำรวจอยู่ใกล้ อืม โอ้โห ตรงนี้ยังมี โอ้โห เราจะสร้างอะไรก็ต้องเจออะไรแบบนี้ตลอดเลย โอ้โห ตำรวจอยู่ไกลนะประเด็น แต่ก็วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว เอาโรงงานแม่งอัปเกรดก่อน เออ จะเรียกตำรวจมาทำเพื่ออะไรวะ โอ้ย กล่องของขวัญนี่บางวะ <laughs> โอเคฮะ บ้าน ก็จะมีบ้านของของชาวบ้านปะปนกันไปนะฮะ ก็เป็นเขตชนบทเนาะ เออ ก็จะมีปะปนกันบ้างนะฮะ เออ อ้อ อันนี้ผมขอเตือนพวกที่สแปมข้อความหน่อยนะ เออ ใครก็ตามที่สแปมข้อความหรือด่าคนอื่นในคอมเมนต์เนี่ย ผมจะลบทิ้งทันทีนะ เฮ้ย ไม่สิ ไม่สิ เอาแบบตักเตือนก่อน รอบแรกคือตักเตือนก่อน อ่า ตักเตือนก่อนแล้วก็ลบทิ้ง เออ ไม่ตักเตือนก็ลบทิ้งแหละ <laughs> เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนใจ แป๊บหนึ่งนะ ผมเพิ่งคิดสดๆร้อนๆเลยนะ เออ ก็ถ้ามีรอบแรกเนี่ย จะทำการตักเตือนก่อนนะ รอบสองก็จะทำการลบทิ้งนะ รอบสามก็จะเป็นการบล็อกเลยนะ เออ คือช่องผมอ่ะ ผมอยากแบบอยู่ ผม ผมอยากให้ช่อง YouTube ผมอ่ะ เป็นช่องที่แบบสงบฮะ มีแต่คนดีๆฮะ เออ ไม่ ไม่ ไม่มีเด็กกระโปรงอ่ะ เอา <laughs> เอาจริงๆนะ ไม่มีเด็กกระโปรง เออ เนี่ยเอาจริงๆนะช่องผมเริ่มมีเด็กกระโปรงมาแล้ว คือไม่ได้ว่านะครับ ไม่ได้ว่า ก็คือไอคนที่ผมจะว่าเด็กกระโปรงได้เนี่ย มันต้องเป็นคนที่แบบว่าสแปมข้อความบ่อย แล้วก็ด่าคนอื่นบ่อยนะฮะ เออ ด่าคนอื่นในคอมเมนต์บ่อย เออ ไอพวกนี้ฮะผมจะเรียกว่าเด็กกระโปรงนะ เออ คือไม่ได้ว่าทุกท่านนะฮะ ผมว่าแค่คนบางพวกนะฮะ ที่ไล่ด่าคนอื่นนะฮะ ที่ไล่ด่าคนอื่นใน ใน ในช่องผมอะ เออ ก็ตามนี้นะครับ อืม สแปมข้อความ ถ้า ถ้าจับ ถ้า ถ้ารอบแรกนะ ถ้ามีการสแปมข้อความ สมมุตินะ ถ้ามีคนสแปมข้อความแล้วคนนั้นอะเพิ่งสแปมข้อความเป็นรอบแรก อืม จะถูกจับ จะถูกตักเตือน และรอบที่สองอะ ถ้ามีรอบที่สองอีกก็จะถูกลบ คือคอมเมนต์นะครับ ลบ คอมเมนต์จะถูกลบ และรอบที่สามจะบล็อกทิ้ง จะบล็อกทิ้งทันทีเลยนะ เออ ทะเลาะกันก็เหมือน แล้วก็ไอ้ทะเลาะเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับไอ้สแปมข้อความ อืม มีการตักเตือนก่อนรอบแรกนะ เออ รอบสองก็ลบทิ้ง ลบคอมเมนต์ทิ้ง รอบสามบล็อก อืม โอเคนะครับ โอเคนะ อืม โอเคครับ มากลับเข้าเรื่องเกมดี มากลับเข้าเรื่องเกมกันต่อมา ก็บ้านประมาณ ผมว่าบ้านยังไม่เยอะพอครับ เดี๋ยวใส่ไปเยอะกว่านี้หน่อย คือบ้านของโซ โซนชนบทเนี่ย มันจะอยู่เกาะกลุ่มเนาะ บางหมู่บ้านจะอยู่กับเกาะกลุ่ม ส่วนบางหมู่บ้านเนี่ยจะอยู่แถวๆตามนานะฮะ ผมก็จะเอาแบบตามนาแหละ เออ บางหมู่บ้านจะอยู่แบบตามนา ก็เอาแบบนี้แหละ เออ อืม อืม เอาบ้านเหมือนกันแหละ บางหลัง <laughs> เหมือนเหมือนกันสี่ห้าหลังเลย ขี้เกียจเปลี่ยนบ่อยครับ ไม่ใช่หรอก ไอ้บ้านเนี้ยโคตรเหมาะเลยอะ โคตรเหมาะเป็นชนบทเลยบ้านเนี้ย ไอ้บ้านหลังแรกเนี่ย มาเปลี่ยนรูปลักษณะบ้าง เออ โอเค หมู่บ้าน อันนี้ อันนี้ตรงนี้ก็ อันนี้ก็ต้องมีบ้านนะ ตรงนี้ก็ ไอ้ตรงนี้ก็ต้องมีบ้าน เออ ในเมื่อมีบ้านนะ มันก็ต้องมีส่วนที่เป็นการค้าใช่ไหมฮะ เออ ก็พวกร้านค้าแหละ อืม ในเมื่อมีบ้านก็ต้องมีส่วนการค้าด้วยนะครับ ไฟฟ้าไม่พอ ก็ ก็ไม่แปลกนะ <laughs> ก็ไม่แปลกนะ ก็ไม่แปลก ไม่แปลก ไม่แปลก เดี๋ยวผมต่อสายไฟชั่วคราวนะฮะ แค่สายไฟชั่วคราวนะ เออ อืม สายไฟชั่วคราว อืม โอเคครับ พื้นที่หลังบ้าน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พื้นที่หลังบ้าน จะอยู่โซนโซนไหนวะ อืม หาแป๊บนึงนะ เออเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ผมไปอัพ ผมไปอัปเดตมาตอนไหนวะ จำได้ผมยังไม่ได้อัปเดตเกมเลยนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ คือเกมยังไม่มีอัปเดตเลย เออ จำได้ว่าเกมไม่มีอัปเดตนะ สงสัยน่าจะมา สงสัยน่าจะแถมกับ มากับมอดตัวนึงแน่ๆเลย น่าจะแถมมานะฮะ มากับมอดตัวนึงก็แหละ เออ เอาล่ะ พื้นที่ โอ้โห ไม่เอาอะ พื้นที่หลังบ้าน โอ้โห ไม่เอาวะ ตรงนี้ นี่ มี มีเด็กเล่น มีเด็กเล่นว่าว นะ เด็กเล่นว่าว <laughs> คือเล่นว่าวจริงๆนะ ไม่ใช่เล่นว่าวอย่างที่ทุกคนคิดนะ เออ อย่าคิดลึกนะไอ้พวก ไอ้พวกหื่นกามอย่านะเว้ย <laughs> ผมรู้ในช่องผมมันต้องมีพวกหื่นกามแน่ๆครับ อืม อย่าไปทำเป็นไขสื่อนะครับ ผมรู้ เพราะผมก็เป็นฮะ <laughs> โอเค ต่อไปก็ตกแต่งตามบ้าน อืม เอานี้ โอ้โห ตรงนี้ไม่เข้ากับพวกเลยวะ ก็จะมีคนกางเต็นท์นอนด้วยนะฮะ เออ ส่วนหลังบ้าน <laughs> โอ้โห โอ้โห รถขายกับข้าวอีกแล้ว ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็ดีกว่ารถประกาศเสียงแล้ววะ <laughs> จริงไหมฮะ เออ รถประกาศเสียงบางคันแม่ง โอ้โห ประกาศซะดังเลย <laughs> โอเค โอเคฮะ ผมว่าผมตัดตอนที่ผมทำเสร็จแล้วกันดีกว่าเนาะ เออ โอเค ทำเสร็จเรียบร้อยฮะ นี่คือ อ่า โซนเกษตรกรของเราใน ของเราในพะ ของเราในซีรีส์นี้นะฮะ ก็จะไม่ได้วางมั่วหมดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เออ ก็จะของเราเนี่ยก็จะมีผสมผสานโซนบ้านเข้าไปด้วยนะฮะ ไม่เหมือนซีรีส์ที่ผมทำมานะฮะ ก็คือโซน โซนไหนโซนนั้น เออ แต่ซีรีส์นี้ก็คือสองโซนสามารถอยู่ด้วยกันได้ฮะ แต่ต้องเป็นโซนที่แบบว่าไม่ได้รับผลกระทบจากอีกโซนหนึ่งนะฮะ เออ ซึ่งโซนเกษตรกรอ่ะ มันไม่มีผลกระทบอะไรเลยฮะ เออ ไม่ได้มีผลกระทบต่อบ้านเลยนะ ต่อโซนบ้านเลยนะ ส่วนโซนบ้านก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อโซนเกษตรกรเหมือนกันนะฮะ เออ ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้นะ เออ ก็คร่าวๆทั้งหมดก็แค่นี้แหละ เออ ต่อมาก็สร้างพวกนี่นะฮะ นี่ มีเลยตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้ข้าวสาลี ข้าวสาลีตรงนั้น ก็ต้องอยู่ใกล้ตรงนี้หน่อย เออ อ่า ก็วางวางไปเนาะ เออ แล้วผมก็มีมอดตัวนี้ด้วยฮะ ผมมีตัวนี้อยู่ก็คือไอ้นี่นะครับ มันเป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่ผัก ไม่ใช่ผัก อ่า ใช่ผักวะ ลองสร้างดูก่อนนะ ถ้ามันเป็นควันสีน้ำตาลเนี่ยใช่ฮะ มันโรงงาน อืม โรงงานที่ปล่อยสารมลพิษ อืม ซึ่งเราก็ไม่ต้องการนะ ไม่ต้องการอย่างยิ่ง โอเค ปล่อยจริงๆครับ ผมว่าแหละมันเป็นโรงงานมลพิษ ก็อย่ามันไว้อยู่นะฮะ นี่โซนเกษตรกร ก็อย่ามันไว้ ก็อย่าเอามาไว้อยู่ ก็อย่าเอามาอยู่นะฮะ อยู่ ก็อย่าเอามาอยู่กับ อยู่ร่วมกับเกษตรกรนะฮะ เออ โซนโรงงานก็อยู่โซนโรงงานไปฮะ <laughs> อย่าไปอยู่ร่วมตรงนี้ ห้าม ตรงนี้เป็นพื้นที่นี่ ห้าม เอาออกไปให้หมดสิ เออ โอเคครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีพวกไร่ อ่า ปะปนกันบ้างนะ อันนี้ตรงนี้ เพื่อไม่ให้พื้นที่มันว่างเกินไปเนาะ เออ ก็อาจจะมีไร่มาปลูกตรงนี้บ้างนะฮะ โอเค เรียบร้อย อ่า สร้างโรงแปรรูป ต้องเรียกว่าโรง โรงงานอ่ะ เออ พวกโรงงาน พวก อ่า ค่า พวกไอ้นี่อ่ะ เออ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> พวกโรงงาน พวกโรงงานแปรรูป พวกโรงงานทำอาหารอะไรประมาณนั้น ประมาณนั้นนะฮะ เออ อืม อ่า มีส่วนไหนที่เรายังไม่ได้ปลูกบ้าง แครอทปลูกแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ปลูก สักหน่อยแล้วกัน เล็กๆน้อยๆ <laughs> โอเคฮะ ก็สร้างไปเรื่อยๆนะ คลิป อืม ซึ่งนอกรอบเนี่ย ผมจะทำให้โซนนี้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ แต่ก็ไม่ล้ำตรงนี้จนเกินไปนะ เออ ก็แค่ให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย อืม แต่ก็ แต่ part นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะฮะ เออ part นี้เอาแค่นี้ก่อนนะ เออ อืม สร้าง โซนเกษตรกร สร้าง เอาละ ตรงนี้ก็มีบ้าง เออ ตรงนี้มีบ้าง เออ ส่วนเล็กน้อยมา โอเคครับ ส่วนผู้ดูแลนะฮะ ก็จะเป็นตำรวจเหมือนเดิม ตำรวจกับ อ่า ดับเพลิงนะ ก็จะเอาเป็นป้อมยามเนาะ เป็นป้อมยาม ดับเพลิงก็เอาเป็นป้อมเหมือนกันนะ เออ โอเค เป็นป้อม โอเคครับ ถนนตรงนี้ ผมว่าผมขอตกแต่งสักหน่อยแล้วกัน ในเมื่อโหลดมอดต้นไม้มา ก็ต้องใช้ให้คุ้ม ต้องใช้ให้คุ้มหน่อยฮะ ต้องเอาต้นไม้ ต้นไม้สีอะไรดี ต้นไม้สีทองแล้วกันเนาะ อืม อืม สวยงาม เป็นทางออก เป็นทางออกไปสวนเกษตรกรนะฮะ เออ ส่วนทางออกจริงๆอยู่นี่ <laughs> เฮ้ย โอ้ ยังอัดอยู่เนาะ ทางออกจริงๆอยู่นี่ครับ ทางออกจริงๆเป็นรถไฟ เอารถไฟแตก <laughs> อยู่ดีรถไฟกำลังจะแยกร่างฮะ เออ โอ้ แล้วก็ลืมบอกนะ ผมได้ทำการสร้างสถานีรถไฟไว้แล้วนะฮะ อืม คือสร้างไว้ในเมืองเฉยๆนะ เออ สร้าง สร้างอีกสถานีหนึ่งไว้ในเมืองนะฮะ เออ ให้มันวิ่งไปกลับในเมืองได้ เออ ก็จะมีอยู่สองแบบนะฮะ นี่ ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะ นี่นะ นี่นะ นี่ เป็นสถานีรถไฟฟ้านะฮะ รถไฟฟ้าแบบ อ่า สั้นๆหน่อย รถไฟฟ้าแบบประเภทนี้ ประเภทอะไรวะ ประเภท วิ่งในเมืองเป็นต้นนะ ไอ ไอ ไม่เชิง ไม่เชิงวิ่งในเมืองอะ วิ่งนอกเมืองได้ เออ สามารถวิ่งนอกเมืองได้นะ อืม ก็มีรถไฟฟ้าประมาณ สองสาม ประเภทนะฮะ ที่เราเปิดใช้บริการเลยนะ เอ้ย รถ รถไฟ เออ ต้องเรียกว่ารถไฟ ก็จะมีรถไฟฟ้าที่แบบสามารถวิ่งออกนอกเมืองได้นะฮะ ก็ใช้บริการแล้วนะฮะ รถไฟฟ้าคันนี้ที่สามารถวิ่งไปกลับระหว่างเมืองได้ก็ใช้แล้วนะ แต่ตอนนี้ใช้แค่ใน ในเมืองก่อน เออ โอ้ไอ้นี่ก็วิ่งไปกลับไปกลับเนาะ ยังไม่ได้ต่อไฟฟ้า <laughs> ยังไม่ได้ต่อเสานี่เลย เสา คล้ายๆกับเสาไฟฟ้า เออ เสาสายไฟอ่ะ เออ เสาสายไฟอ่ะ อืม ที่รถไฟฟ้ามันจำเป็นต้องใช้ฮะ โอเค โซนเกษตรกรเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ดูเหมือนว่าคลิปมันจะสั้นเกินไปเนาะ เดี๋ยวเติมแต่งสักหน่อยแล้วกัน เออ ขยายสักหน่อยแล้วกัน มันเล็กเกินไปไง ผมว่ามันเล็กเกินไป ก็เติมแต่งสักหน่อยแล้วกันเนาะ เออ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวสาลีเน้นๆเลยฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงงาน ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวพวกข้าวสาลีพวกพืชผักอะไรประมาณนั้นนะฮะ เออ อ้อ แล้วก็ลืมบอกนะฮะ ไอ้คลองเนี่ย ไอ้พวกคลองที่ผมใส่มาเนี่ย คือเป็นแหล่งตกปลาของชาวบ้านนะ ก็คือชาวบ้านสามารถมาตกปลาหากินที่นี่ได้ฮะ เออ ชาวบ้านสามารถมาตกปลาไปขายได้นะฮะ จากบ่อน้ำหรือคลองพวกนี้นะฮะ เออ เป็นคลองเรียกอะ ไม่ ไม่ อย่าเรียกคลองดีกว่า เรียกบ่อน้ำดิ <laughs> เรียกบ่อน้ำน่าถูกอะ เรียกบ่อน้ำน่าจะถูกกว่า เออ มาครับ เรามาสร้างดีกว่า ดูซิอันไหนเรายังไม่ได้สร้างบ้าง นี่ยังไม่ได้สร้างเลย มาวาง วาง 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 จึบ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 ไฟไหม้ใช่ไหม เออแผ่นดินไหวอ๋อ อุกกาบาตตก แต่มันตกไกลเมืองครับ ไม่ได้ตกในเมือง โอเคฮะ มันก็ไม่ เราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากฮะ มันตก มันตกนอกเมือง ปล่อยไปฮะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บกวาดที่หลัง โอเคครับ ต่อมาสร้างคลอง ประมาณสองที่ อืม ให้ ไม่ได้เรียกว่าคลองนี่ ต้องเรียกว่าบ่อ เออ ต้องเรียกว่าบ่อ เรียกคลองอย่างนั้นแหละกู เอาละครับ เอาทีนี้ก็เอาข้าว ไม่ใช่โรงงานเว้ย เมื่อกี้นิ้วผมไปโดนฮะ ขออภัย อืม อืม อันนี้สวนดอกไม้ปลูกแล้ว อันนี้ปลูกแล้ว นี่ยังไม่ได้ปลูกเลยอันนี้ อืม อืม มันฝรั่งบอกว่าวะ น่าจะมันฝรั่งมั้ง เออ โอเค มาครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกไอ้นี่นะฮะ นี่พวกนี้เลย นี่ รู้สึกว่าพื้นที่มันจะไม่ รู้สึกว่าบล็อกเนี่ย หรือพวกพื้นที่ที่ ต้องเรียกว่าอะไร ต้องเรียกว่าโซนเนี่ย พวก พวกโซนเนี่ย พื้นที่มันจะแหว่งๆหน่อยนะ เดี๋ยวเราค่อยเอาพวกนาหรืออะไรมาตกแต่ง ให้มันไม่ดูโล่งแล้วกันเนาะ เออ โอเค สร้าง สร้างไปเรื่อยๆ โอเค ลองเอาน้ำมาตกแต่งดีกว่าไง น้ำน่าจะเหมาะอ่ะ เออ มีน้ำอยู่หลัง มีน้ำอยู่ข้างหลังฮะ สามารถตกปลาได้ คือ คือคนจากโรง คือคนที่โรงงานฮะ สามารถตกปลากินได้ฮะ ไปแบบสามารถตกปลามา สามารถตกปลาได้ฮะ คนที่โรงงาน <laughs> ไม่เชิงเรียกโรงงาน เขาเรียกว่าโรงพวก อ่า โรงสีข้าว โรงอะไรพวกนี้เป็นต้นนะฮะ โรงสีข้าว พวกอะไรพวกเนี้ย เออ พนักงาน พนักงานในสวนเนี่ย พนักงานในสวนเนี่ยสามารถมา ต้องเรียกว่าพนักงาน พนักงานเฉยๆก็ได้มั้งเราอะ เออ พนักงานจากโรง จาก อ่า โรงสีข้าว หรือพวกโรงอะไรอื่นๆน่ะ สามารถมาตกปลาได้ฮะ เออ <laughs> สร้างของให้พร้อม ไม่ใช่ ที่เขาของที่บ่อ บ่อ เออ สร้างบ่อให้พร้อม <laughs> โอเคฮะ ก็โซนเกษตรกรก็มีแค่นี้แหละ เออ ก็ถ้าใครชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะฮะ โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนะฮะ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ไว้พบกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปฮะ บ๊ายบายครับ